สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็จะพามาชมสะเดาของกูรูปีนี้ ออกไวนะคะ ดอกไวมากเลยปีนี้ ไม่ถึงหน้าหนาว สะเดากูรูก็ออกแล้วนะคะ สะเดาทวายค่ะพี่น้อง สวยๆนะคะ กำลังจะออกนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย ข้างบนนั้นก็มีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ กูรูก็จะมาเก็บสะเดา ไปลวกจิ้มกับลาบหมูนะคะพี่น้องจ๋า ลาบหมูลาบเหนือเนาะ กินกับสะเดาจะอร่อยมากๆนะคะพี่น้อง มันยังออกไม่เยอะเนาะ แต่ก็พอมีให้ได้เก็บกินนะคะพี่น้อง มันกำลังจะเริ่มออกทางโน้นอีกนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ สะเดาของเรา มันก็ออกไปตามกิ่งตามยอดมันนะคะ นู้นอีกนะคะพี่น้อง โอ้ มีหลายอยู่นะคะ แต่ต้นนี้มันยังไม่มีดอกเนาะ ใบกำลังจะร่วง ใบกำลังจะแก่นะคะ ต้นนี้ถ้าดอกก็พวงใหญ่มากเลยนะคะพี่น้อง ต้นนี้ปีที่แล้วเขาดอกก่อนต้นนี้นะคะ แต่ปีนี้ทำไมต้นนี้ออกดอกก่อนก็ไม่รู้ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกูรูจะเก็บสะเดาก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ กูรูจะเก็บสะเดาก่อนนะคะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ สะเดาสวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ